สวัสดีนะคะ วันนี้ครูจะมาอธิบายใบความรู้ที่ 4 นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรงกระบอกวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก เกี่ยวกับ รูปทรงกระบอกนะคะดูจากตรงนี้ก่อนนะคะ ทรงกระบอกนะคะเขาบอกว่าเป็นรูปเลขาคณิต3มิติ หรือทรง3มิติที่มีฐานทั้งสองรูปเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการ และอยู่ในระนาบที่ขนานกัน เมื่อตัดด้วยระนาบที่ขนานกับฐานแล้ว หน้าตัดที่ได้จะเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการกับฐานเสมอ ซึ่งส่วนประกอบ ต่างๆของทรงกระบอกมีดังนี้เรามาดูนะคะจากรูปที่ครู นำเสนอมานะคะ จะมีอยู่2รูปก็คือทรงกระบอก ตรงกับทรงกระบอกเอียงนะคะ เดี๋ยวจาก2รูปนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักนะคะว่าแต่ละส่วนตรงนั้นเรียกว่าอะไรบ้างนะคะ ดู2รูปไปพร้อมกันเลยนะคะ ด้านบนนะคะตรงนี้ นะคะทรงกระบอกตรงด้านบนนะคะก็เรียกว่าหน้าตัดนักเรียนดูรูปประกอบไปด้วยนะคะ ส่วน ทรงกระบอกเอียงตรงนี้ นะคะ ที่สีเหลืองๆตรงนี้ข้างบนนะคะก็เรียกหน้าตัด นะคะ หน้าตัดหรือฐานนะคะเขาเรียกต่อมาตรงนี้นะคะ เส้นที่โยงมานะคะ ตรงนี้เรียกว่าแกนนะคะ ตรงนี้เรียกว่าแกนนะคะ มันของทรงกระบอกเอียงก็จะเอียงๆนะคะ ต่อมา ส่วนสูงนะคะ ส่วนสูง ตรงนี้เรียกว่าส่วนสูงนะคะ ตรงนี้เรียกว่าส่วนสูง นี่ส่วนทรงกระบอกเอียงนะคะ สูงเราต้องตีเส้นออกมาข้างนอกอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ นี่คือความแตกต่างนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ ข้างล่างหน้าตัดหรือฐานเหมือนกันเลยนะคะ ข้างบนกับข้างล่างนี้เหมือนกันเลยนะคะ นักเรียนดูรูปประกอบไปด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความหมายของทรงกระบอกตรงนิดนึงนะคะ ทรงกระบอกตรงนะคะก็บอกว่าเป็นรูปเลขาคณิต3มิติที่มีหน้าตัดหรือฐานเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการและอยู่ในระนาบที่ขนานกัน โดยที่ฐานแต่ละข้างตั้งฉากกับแกนของทรงกระบอกนะคะดูนะคะตั้งฉากนะคะตรงนี้ ตั้งฉากนะคะ ต่อมาทรงกระบอกเอียงเป็นรูปเลขาคณิต3มิติที่มีหน้าตัด นะคะหรือฐานเป็นวงกลม ที่เท่ากัน ทุกประการและอยู่ในระนาบที่ขนานกันแต่ละฐาน ไม่ตั้งฉากนะคะ แต่ฐานไม่ตั้งฉากกับแกนของทรงกระบอก นะคะ นี่คือความแตกต่างนะคะว่า ฐานนั้นไม่ตั้งฉากกับแกนของทรงกระบอกนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรนะคะ พื้นที่ผิวของทรงกระบอกนี่จากรูปนะคะนักเรียน จากรูปนะคะ รูปทรงกระบอก เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะคะว่าแต่ละส่วนตรงไหนเรียกว่าอะไรบ้างนะคะนักเรียน หน่วยของพื้นที่ของทรงกระบอก นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ หน่วยของพื้นที่ ผิวของทรงกระบอกนะคะมีหน่วยเป็นตาราง นะคะทีนี้โจทย์จะเป็นตารางอะไรนั้นขึ้นอยู่กับโจทย์นะคะถ้าโจทย์ไม่บอกมาก็เป็นตาราง หน่วย นะคะถ้าโจทย์บอกเป็นเม็ดมาก็เป็น ตารางเมตร นะคะถ้าโจทย์บอกเป็นเซนมาก็เป็น ตาราง เซนติเมตรหรือตารางซมนะคะซึ่งตรงนี้ครูพูดคร่าวๆนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะคะว่าในแต่ละส่วนนั้นเวลาเอาไปใช้ในการคำนวณนั้นต้องคิดตรงไหนบ้างนะคะเรามาเริ่มเลยนะคะจากสูตร พื้นที่ผิวของทรงกระบอกนะคะเท่ากับ นักเรียนต้องจำนะคะตรงนี้2 พาย r ยกกำลัง2บวก2 พาย r h นะคะทีนี้เรามาทำความรู้จักก่อนนะคะ2 พาย r ค่าพายในที่นี้นะคะ ครูเขียนคำว่าประมาณ22ส่วน7หรือ 3.14 นะคะครูจะใช้ทศนิยมแค่2ตำแหน่งนะคะความจริงแล้วตรงนี้มีอีกมากมายนับไม่ถ้วนนะคะแต่จะเลือกมาแค่ประมาณ2ตำแหน่งนะคะก็คือ 3.14 นะคะส่วนค่า r ค่า r คืออะไร ค่า r นะคะก็คือค่ารัศมี นะคะตรงนี้ r ข้างล่างก็ r นะคะครูเขียนไว้ด้วยข้างล่างตรงนี้ r ตรงนี้ก็คือรัศมี นะคะตรงนี้ก็รัศมีเหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าจะกำหนดมา ข้างบนหรือข้างล่างนะคะส่วนตรงนี้นะคะคือส่วนสูง h นะคะส่วนสูง ตอนนี้นักเรียนดูรูปอะไรเป็นแล้วนะคะว่าตรงไหนเรียกว่าอะไรบ้างนะคะซึ่งเดี๋ยวในการแทนค่ามันก็จะง่ายนะคะนักเรียนสามารถเขียนประกอบลงไปใน ใบความรู้หรือในชีตของนักเรียนได้เลยนะคะอะไรที่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวอย่างกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ตัวอย่างที่10นะคะจงหาพื้นที่ผิว ของทรงกระบอกนะคะพื้นที่ผิวของทรงกระบอก ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางของฐานเท่ากับ5เซนติเมตรนะคะ5เซนติเมตรและสูง6เซนติเมตรนะคะนักเรียนจำได้นะคะเอาเราครูจะเขียนสูตรตรงนี้ ข้างนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะสูตรตรงนี้ขอเขียนนะคะว่าอะไรคะเมื่อกี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ถ้าจะไม่ได้นะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คืออะไรคะ สูตรก็คือ2อะไรลูก2พาย r กำลัง2นะคะ บวก2พาย r h นะคะ2พาย r กำลัง2ตรงกันไหม2พาย r กำลัง2บวก2พาย r h นะคะนี่คือสูตรเดี๋ยวที่เราจะต้องใช้ ในการคิดนะคะทีนี้จากรูปนะคะจากโจทย์เราก็มาวาดรูปก่อนใส่รายละเอียดลงไปก่อนนะคะนักเรียนดูนะคะตรงนี้อ่านโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะจงหาพื้นที่ของทรงกระบอกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางของฐานเท่ากับ5เซนติเมตรนักเรียนดูนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง5เซนติเมตรตรงนี้ก็คืออะไรคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะ ตรงนี้ เส้น ผ่า ศูนย์กลาง นะคะเส้นนี้นะคะเส้นผ่าศูนย์กลาง ทีนี้เดี๋ยวรัศมีคิดอย่างไรนะคะตรงไหนบ้างที่เราจะต้องรู้อีกส่วนสูงใส่ส่วนสูงก่อน ตรงนี้ส่วนสูงนะคะตรงนี้คือส่วนสูงนักเรียนเขียนลงไปในหนังสือนักเรียนได้เลยนะคะส่วนสูง ส่วนสูงในที่นี้ก็คือค่าอะไรคะ ถ้าตามตัวอักษรก็คือค่า h นะคะทีนี้เรามาดูค่า r นะคะค่า r เราคิดอย่างไรนะคะค่า r ก็คือตรงนี้ ก็คือครึ่งหนึ่งนะคะค่า r นะคะถ้าเขียนในที่นี้ เท่ากับอะไรคะ5ส่วน2หรือถ้าเรา หารกันเรียบแล้วก็คือได้ประมาณไม่ใช่ประมาณนะคะได้ 2.5 เลยนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราสามารถมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ จากตรงนี้นะคะครูจะขอมาเขียนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะมาแทนค่านะคะ ตรงนี้เขียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ2 พาย r กำลัง2บวก2พาย r h เริ่มแทนค่านะคะเริ่มเลยนะคะครูจะพยายามเขียนตัวเล็กไว้2คูณใส่วงเล็บไว้หน่อย2คูณพายก็คือ22ส่วน7 r กำลัง2 r กำลัง2นะคะถ้าจากที่เขาทำเขาจะเขียนเป็น เศษ5ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะแต่ของครูนั้นครูจะใช้ สำเร็จรูปเลยนะคะก็คือเอา 2.5 เลยนะคะ 2.5 ยกกำลัง2นะคะใส่วงเล็บใหญ่อีกทีนึงแล้วก็บวก2คูณใส่วงเล็บอีกทีนะคะ ตรงนี้ก็คืออะไรคะ22นะคะพาย คูณ h คูณ r ก่อนนะคะคูณ r r ก็คือเท่าไหร่คะที่เราคิดไว้ 2.5 แล้วก็คูณอะไรคะคูณ h ส่วนสูงก็คือเลขอะไรคะเลข6แล้วก็ปิดวงเล็บอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มคิดคำนวณนะคะจะคิดอย่างไรนะคะ ตรงนี้นะคะที่ครูไปนั่งดูแล้วนะคะ คิดคำนวณแล้วให้ได้คำตอบตรงกับของเขานะคะก็นักเรียนมาจัดการตรงนี้เรียบร้อยก่อนนะคะครูมาแจกแจงกระจายเรียบร้อยก่อนตรงนี้ก็เป็น2คูณ22ส่วน7นะคะคูณ 2.5 ยกกำลัง2ก็คือ 2.5 คูณ 2.5 นะคะ แล้วตรงนี้เขียนใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ 2คูณ22ส่วน7คูณ 2.5 คูณ6วงเล็บนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูวิธีการนะคะที่ครูบอกแล้วว่าทำอย่างไรคำตอบถึงให้ได้เท่ากับของเขานะคะ ซึ่งครูไปคิดมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนขั้นตอนนะคะ ก็คือให้นักเรียนเอาตัวข้างบนเนี่ยคูณกันหมดเลย ก็คือเอา2คูณ22คูณ 2.5 คูณ 2.5 นะคะ ซึ่งคูณออกมาแล้วนะคะ จะได้คำตอบก็คือ275นะคะ แล้วก็ส่วน7ส่วน7นะคะ ส่วน7นี่ตั้งไว้นะคะ ตั้งไว้เลยแล้วก็บวกวงเล็บอีกวงเล็บหนึ่งนะคะ เหมือนกันค่ะ ก็คือเอา2คูณ22คูณ 2.5 คูณ6นะคะ ซึ่งไปคูณแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น660แล้วก็ส่วน7ส่วน7นะคะ เสร็จแล้วคิดยังไงอีกนะคะที่ครูคิดแล้วถึงจะได้คำตอบเท่านี้ ก็คือนักเรียนก็ทำการหารเลยค่ะ เอา275หาร7นะคะ พอหารออกมาแล้วนะคะ มันจะเป็นทศนิยมมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดอย่างไรนะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้ตรงนี้อ้าว39ครูเขียนนะคะ จุดที่หามาได้นะคะ ใช้เครื่องคิดเลขก็ได้2 8 5 7 1 4 2 8 5 7นี่ครูทำให้อย่างละเอียดเลยนะคะ แล้วก็บวกอีกวงเล็บหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็หารแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น 94.2 8 5 7 1 4 2 8 5 7 เยอะมากเลยนะคะทีนี้เราจะมาประมาณอย่างไรนะคะพอได้ตรงนี้นักเรียนดูนะคะตรงนี้ครูจะต้องใส่สัญลักษณ์คำว่าประมาณแล้วล่ะนะคะ ตรงนี้ดูวิธีการนะคะ เอา39มา แล้วก็จุดดูนะคะ ตอนนี้ครูจะเอาแค่2ตำแหน่งทั้งนั้น เราไปดูตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่3คือเลข5 5มันครูบอกแล้วว่าถ้าตำแหน่งที่3มากกว่า5ให้เราปัดขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นปัดมาขึ้น1นะคะ ก็จะได้เป็น9ก็จะเป็นประมาณ 39.29 นะคะ นี่เสร็จไปแล้ว1อันนะคะ แล้วก็บวกนะคะ มาดูตรงนี้เหมือนกัน มาดูตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่3ก็คือเลขอะไรคะ เลข5นะคะ เลข5เดี๋ยวตรงนี้คุณลบนิดนึงนะคะ เลข5นะคะ ทีนี้ เราปัดขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น 94 จุด เลข5นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 29นักเรียนสังเกตนะคะว่าตรงเนี้ย กับของครูตรงกันเลยนะคะ คิดออกมาเขาไม่คิดละเอียดให้นะคะ เขาเอาแต่คำตอบมาเลยนะคะ แต่นี่ครูทำอย่างละเอียดเลยนะคะ ว่ามันมาที่ไปที่มาอย่างไรนะคะ เสร็จแล้วพอขั้นตอนตรงนี้ไม่ใช้คำว่าประมาณนะ ใช้คำว่าเท่ากับ ใส่คำว่าเท่ากับเลยนะคะ เอา2ตัวนี้บวกกันก็จะได้เท่ากับ 133 58ตาราง โจทย์เป็นเซนนะคะ ตารางเซนติเมตร นะคะ ซึ่งคำตอบของครูนะคะ กับของที่คิดไว้ตรงกันนะคะ ทีนี้ มาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นพื้นที่ผิวของทรงกระบอกประมาณ 133.58 นะคะ ถ้านักเรียนดูวิดีโอนี้นะคะ ครูเชื่อนะคะว่านักเรียนจะทำ แบบฝึกทักษะหรือลองทำดูได้แน่นอนนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจยังไงนะคะ นักเรียนกลับมาดูย้อนหลังอีกครั้งหนึ่ง ครูขอหยุดนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ นะคะ